ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
สำหรับผู้ติดตามหลวงพ่อพบโชคนั้น งานสังคมสงเคราะห์ถือเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งเวทีแห่งการให้และการแบ่งปันของหลวงพ่อยังคงเข้มข้นเหมือนเดิม และก็วันนี้หลวงพ่อสร้างศูนย์สังคมสงเคราะห์พบโชคขึ้น ศูนย์สังคมสงเคราะห์นั้น นอกจากการหลวงพ่อได้ได้วางข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคผ้าห่มผ้ากันหนาวเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าให้กับทุกคนแล้วหลวงพ่อยังมีมุมหนึ่งที่เป็นพบโชคบาร์เบอร์ ตัดผมฟรีให้กับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามา ซึ่งอาสาสมัครของเราก็มาตัดผมฟรีให้กับทุกๆคนใครบ้างที่จะได้รับการตัดผมทุกคนที่ต้องการเข้ามาตัดผม จะได้รับการบริการตัดผมให้ฟรีตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่โดยไม่คิดค่าไม่คิดสตังค์สักบาทเดียว
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน